คนอุ้มไก่แจ้สาวไม่แล ไม่สนหรือเห็นพี่เป็นคนสับปะดนวันวันเวียนวนอุ้มแต่ไก่แจ้ ผ่านบ้านสามไว้เที่ยวมาเที่ยวไปอุ้มไก่ แจ้หวังให้น้องนั้นเลี้ยวแลพอได้เข้าแค่ พอได้คุย คนอุ้มไก่แจ้ สาวไม่แล อกหักอุ้มไก่แจ้ด้วยใจเราเลยต้องอกหักเจ็บนักเจ็บลุย พาแจ้แข่งขัน ไปประชันชนะฉลุยผ่านมาบ้านสาวพี่อยากเข้าคุยเราเลยสาวหนุ่ยไม่หัน แล เห็นแต่สาวคุยกับเจ้าของวัวนั่นเขามา พันพวนน้องคงชอบวัวซะแล้วแน่ๆวัวโตตัวใหญ่ต่างกันลิบไกลกับไก่แจ้ เราคงหลงเวียนทางเปลี่ยนแล้วแท้และข้าจะแพ้ คนเลี้ยงวัว คนอุ้มไก่แจ้พาไก่ใส่แกลเอากลับบ้าน
ทีมงานได้นี่
วันนี้มีรำคาญ
น้องมุกนะครับเขาเก่งเปียนะ
จะเกิดอาการ
ไม่เท่าไรเว้ยพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยห่านคุยพี่น้องนะ
ไก่ที่ไหนถ้ารางวัลใหญ่เขามีวัวจะพาไปแข่งเอาสักตัวอุ้มไก่จูวัวสาวเฮอได้แล้ว
เดี๋ยวได้ดูกันนะครับเนี่ย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาที่ สนาม แข่งขันไก่แจ้พ้อแดงนะครับ ที่นี่ ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ไปดูการแข่งขันกันนะครับว่าที่นี่ มีเฮกันอย่างไรนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์น้องสาวของผมอีกท่านหนึ่งนะครับเนี่ย <laughs> มาจากไหนเนอะน้อง
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์นะ
ค่ะ
อยู่แถวไหนในเมืองอ่ะ
ท่าฉางค่ะ
โอ้ท่าช้างนะโอ้ท่าช้างใกล้ๆตัวนี้ลงหลายครั้งแล้วนะ ครับหลายครั้งนะครับแล้วก็เข้ามากับทีมงานนะครับเนี่ย นี่ ก็ว่าอย่าถ่ายแต่คนสวยนะครับ ว่าไว้ถ่ายกันลองโอ้ยอายา เอ้ยร้อยเว้ย มากี่ตัว ตัวเดียวนะ ขั้นเก่งไงนะ
ไม่ไงขั้น
บ้าเว้ยไม่เคยขั้นเหมือนเจ้าโค้งพี่น้อง <laughs> โอ้มาแล้วน้องชายผมอีกคนนึงเนี่ย รีบไปสมัครเลยพี่น้อง <laughs> ไม่เก่งไม่มานะพี่น้องนะเนี่ยน้องชายผมอีกท่านหนึ่งเนี่ย นี่ได้เห็นหน้าอันนี้มา2ตัวนะครับ เอามากี่ตัวครับเนี่ย ตัวเดียวนะตัวเก่งนะ
นี่หนอไม่ครับพี่นัทหนอไม่
<laughs> มาใหม่วะเสียงว่ามาใหม่วะของน้องชายผม โอ้ผู้ใหญ่นี่ นะครับเห็นอยู่ที่สนามหนองแซะนะครับเอาละครับสนามนี้เดี๋ยวใกล้แล้วนะ โอ้เลยพี่น้องโน่ ขันทองเลยเว้ย ยิบเบอร์ขันทองเลยเว้ยหนีกล้องหนีกล้องหนีกล้องครับเนี่ยหนีกล้องนะครับ ครับแจกป้ายกรรมการอยู่นะครับเนี่ย น้องชายผมก็เป็นกรรมการด้วย
ทำวันนี้นะครับตอนนี้ครับสนามไม่เห็นก็ทำตามได้ครับ
โอเค เอาเน็บไว้เลยนะรอยเว้ย
ไม่ลงหรอก
บรรยากาศของ15 นาทีไม่เชียร์นะครับเนี่ย มาแล่ที่ว่าไม่เชียร์อยู่บันปลื้มพี่น้องนะ <laughs> เอาเลยเว้ย
เดี๋ยวนี้มีอะไรใช่ไหม
นะครับก็ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศ นะครับ ของ15 นาที แต่ไม่เชียร์นะครับเนี่ย เดินมาให้เห็นทั่วๆกัน นะครับ
น้องอยู่แค่รักเองเลยนะครับอยู่แค่รักเองเลย
เจ้าของสนามเดินนำหน้าผมไปเลยนี่
38 เป็นเจ้าอย่างนี้
นะครับ ไปในเสียตวงแล้วนะ
แป้ง
เว้ย แหม
คุณได้ตั้งไป38ของใคร
นะครับให้เห็นทั่วๆกันนะครับ สำหรับ ช่อง Nut9911 มาทำให้กับพี่น้อง ชาวพ้อแดง ร้อยจริงพี่น้อง โน <laughs> เว้ยมาเห็นในคลิปที่พะโตแล้วครับ ครับแล้วออกมาทางด้านนี้โอ้สนามนี้มาฮัก โซ่มาควายนี่กันพี่น้อง นะ เอาเลย หน้าแหละ <laughs> กรรมการขันน้ำนะครับเนี่ย กรรมการขันน้ำ
แรกคนนี้
<laughs> เห็นอยู่นะชีโบชีเบอยู่เว้ย เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มแล้ว เอาแล้วเว้ยไม่เชียร์เท่าเตะหัวแลพี่น้องเงียบเชียบกันดีวะ <laughs> รายการไม่เชียร์นี่ <laughs> อันขี้แต่มั้ง <laughs> ไม่เชียร์นะครับเนี่ย ดูบรรยากาศเงียบเชียบดี <laughs> เว้ย มานะครับ <laughs> นี่ทำมือไหวๆไม่อ่านออกเสียง ก็มาดูนะครับสภาพ ของการไม่เชียร์ อยู่นิ่งๆ ทำปลื้น <laughs> อย่าเช่าเอง <laughs> ก็ไม่เชียร์นะ เดือดร้อนนะเคยเชียร์ จับแผลความซะ ถ้าไม่เชียร์ก็ได้กินแหละ <laughs> น้องสาวผม <laughs> สบายใจเลยมากับน้องชายเนี่ยนะครับ โอ้ เอาเลยด้วย ไอ้ยะ ต้องพูดเบาๆกันนั่นเดี๋ยวลิงจับแผลความนะ <laughs> เนี่ยถ่ายไปดูเพื่อนสมาชิกไอ้ไม่เชียร์นี่ก็ไม่อึดอัดด้วยหัวผ้าเว้ย ยื่นสังหบสังเหยียบ ยื่นสังหบสังเหี่ยมเจียมตัวนี้ไว้แต่ละคนไม่เชียร์หัวผ้า ไก่ก็ไม่ขั้นกันเลยเดือดร้อน
ไปก่อนไปก่อนไปเรื่อยๆ
ถ้าแต่ยิ้มอย่างเดียวไม่เชียร์อึดอัดก็บางที
ตัดหน้ายื่นเกรงเค็ดมันเลยดิ
ยื่นเกรงเข็ดหมดด้วย
พอตีตีตึงไม่ขึ้นเค็ดเลย
เข็ด ไม่รู้ตีตำปลื้อ ยื่น ที่ผมถ่ายก็รู้สึกว่า อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับเนี่ย ถึงไม่เชียร์ผมก็ถ่ายสนุกได้เอาตาหัวผ้าวะ เราพูดกันเบาๆนะครับ
5
ไอ้ยะ เรียบร้อยกันดีวะ
49 49
ไอ้ยะ
50เลยครับ
พูดกันเบาๆนะครับ แบบไม่เชียร์ ไม่เว้ย ยกกันแรงเว้ย รอยยิงไปแล้วโอ้ย มายาวยืดเหมือนรถไฟเลยโว้
ครับ
ของไฟนะ
49
โอ้ย ตรงนี้มายาวเหยียดเลยนะครับแบบไม่เชียร์นี่ท่านดู คำเล่าไอ้ สนามไม่เชียร์นี่ นกปีแบกไปน้องเลยอึดอัดดีเว้ย เว้ย อ๋อนั่นผมแข่งก็เหยียโทรศัพท์ได้โทรมั้ง เว้ย มาดูทางน้องชายผมซึ่งกำลังเขียนคะแนนอยู่นะครับ วะ ครับ ไปช่วยกันบอกกรรมการนะครับเนี่ย นะ โอ้นี่ตัวเก่งของพวกผมมากันเว้ยแต่ไม่เชื่อเลยท้าอึดอัดน่าเลยเว้ย ยื่นเกรงหมดแล้วพี่น้อง ฮะ มาดูทางด้านนี้ นี่ถ้าเป็นรถไฟขบวนยังสั้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นนะครับหมายลินควันหมดเลยพี่น้อง ไอ้ยา หมายเลข38มาขบวนยาวเลยครับนั่น ร้อยเลยใน38อะไรที่ อยู่ตรงนั้นไอ้ยานู้ มอง โอ้แสง
37ครับ
ผมต้องซูมหน่อยแล้วครับเนี่ย38ตัวนู้นนะครับมาเป็นขบวนยาวอยู่37 38นี่ นะครับ
38ครับ
37อยู่หน้า38ตัวหลังของใครครับเนี่ย เจ้าก้องไม่มีเดียวหลักเลยโอ้นี่ก็น้องเบ้าเนี่ย
กรรมการนะก็กรรมการ
โอ้กรรมการเหรอ
ไปเป็นกรรมการห้องเลยฮะ
37ครับ
อ๋อให้เลยไอ้นะ ไอ้ยะ อร่อยเว้ย จ้างเราแหลมั่งก็ได้
32 ครับ
มาทางด้านนี้ ไอ้ยะนี่หนังยกจริงเว้ย แหล่ที่อู้ขบวนยาวเหยียดเยียดเลยพี่น้อง
ครับ
ไม่เลยจามหกโอ้ยขบวนมาดูไอ้ยะจามหกเลยที่
ยีดไก่ยีดไปตั้ง3
เงียบเรียบร้อยดีเว้ย
หก
แบบไม่เชียร์เนี่ยนะครับ แล้วทำชุบชิบชุบชิบกันนะแต่ละคนนะแบบไม่เชียร์แล้วอึดอัดลำบากที่พี่น้อง
บุบบับบุบบับ
บุบบับบุบบับบางทีพอเดาที่ว่าจังว่าตีปีต้องไม่เชียร์ถ้าว่าอึดอัดปุ๊บ นั่นนะ แล้วน้องกรรมการนะครับนี่ มาเนี่ย ดูเกรงไปหมดวะ มาทางด้านนี้บ้างนะครับ มาดูสิ ว่ารถไฟขบวนยาวขนาดไหน
30ครับ
หมายเลข32นะครับ มายาวเหยียดใช้ได้เว้ย ไหน32อยู่ไหนเนี่ยโอ้ทางด้านนี้ ตัวหลังนู่น มองเห็นไหมครับนั่น32เนี่ย32มาอยู่เหมือนกันนะครับ
25ครับ
โอ้กรรมการขันน้ำ มาขีดเหมือนกันนะครับ นี่ขบวนยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ยาวปะ ตรงนี้คือคนหมานะคน ทำอะไรกันน้องขบวนยาวเยียดเลยเว้ย นู่นพี่น้องเบาคิดอยู่นะ ขีดมือสั้นมัดแล้วอ่ะนั้น ของไปวะ17นี่เอาสักทีวะ
เจ้าของอยู่ของนี้
เราก็เคลอเดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
24ครับ
อ๋อ24ครับวันนี้ กลัวลิงไม่คิด เคฟโบ รอยเว้ย
มา16ไปไกลแล้วเว้ย
เงียบเว้ยแต่ผมภาคดังอยู่คนเดียวนี่ ดูทางด้านนี้โอ้ยหยอก ตาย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 ตรงนี้15 16 นี่
มาเยอะเลยครับมาเยอะแล้ว
โอ้มาอยู่เลยนะ
15 16
15ของเคยอยู่นี่โอ้ยหยอกเว้ย ห้องนุ้ยห้องนุ้ยฮะห้องนุ้ย เนี่ยก็คนนี้เหรอ เนี่ย ไอ้ยาโอ้ตีปีกเปิดอย่างนี้ไอ้ยาเปิดจริงด้วยโอ้ยน่ารักเว้ย
14นะ
ไม่ออกกลับบ้านทีวะ เดี๋ยวถ้าว่าไม่แคบเอาลงจานลักเดี๋ยวช่วยตึงวิ่งกลับบ้านเลย ช่วยวิ่งเลยโอ้ยเว้ยน่ารักจริงเว้ยน่ารักนะครับมาที่กรรมการท่านนี้หน่อยนะครับ
15
ได้เหี้ยเลยยังไหม
ปอบเรื่องนี้ชัดไม่ยังไม่ค่อยมี กระบวนยาวเท่าไรนะครับพี่น้องไปดูทางด้านนี้ที โอ้มาที่19ดอก ก็ยาวพอใช้ได้ คือวงเว้งนักว่าตรงนี้มามีเคยไม่เชียร์เลยน้องก็ไม่เชียร์นะครับ
แบบนี้ครับ
โอ้ยกรรมการก็หนังอึดอัดเลยต้องใส่ไก่ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โหหมายเลข37นะครับตอนนี้ก็มาอยู่นะครับตัวนี้
อยากเกาะด้วยกัน
เบียดกับหมายเลข15 16ของทางด้านโน้นแหละครับเนี่ย37เว้ยตัวนี้เว้ย โรยเลยเว้ย นี่ทีมงานเชียร์เขาให้นายหัวเรื่องว่านั่น ไม่เชียร์เองเลย เดี๋ยวพากลับบ้านเลย กันถ้าเอาของอานะของอาเลยยันนัก
ขออา
<laughs> เอาเส้นเลยว่านั่น
การเพชรครับ
ไอ้ยอเว้ยตัวจริงเว้ย ก่อนก็ร้อยนี่เปิดมันเทปเลยวะใส่เทปไว้ในตัวแล้ววะ ร้อยพี่น้องโน่ 37นะครับ ตอนนี้ มาใช้ได้อยู่เลยนี่นะครับผมให้ดูชาร์ตนิดหนึ่ง แบบไม่เชียร์นะครับเนี่ย30ดอกแล้ว46มาอยู่เหมือนกันพี่น้องเอ้ย ไอ้ยาเบียดจริงๆเว้ยพี่น้อง โอ้โหเว้ย งานนี้ ไก่เก่งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย46ตัวนั้นของใครครับเนี่ย ของผัวนี่นะไอ้ยา ยิ้มเลยโอ้เดี๋ยวทีวะเก่งนักตัวนี้เก่งนัก ไอ้ยาเว้ย46เว้ย โอ้มา3แถวกว่าแล้วครับ37แล้ว ร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ก็ปะโผผมมาเนี้ยเดี๋ยวปากกลับบ้านเลยเก่งนัก <laughs> โหดกระร้อยเลยแหมเว้ยปากต้องใช้เอาปากไอ้ยอนี่ก็ไม่เชียร์นะครับเนี่ย ถ้าเชียร์อะไรรู้เซ็ตแล้วพี่น้อง นี่ไม่เชียร์นะครับเดี๋ยวกลับไปดูใหม่เอาไว้เบอร์50ก็มานะครับเนี่ย
34
44ก็ไปแล้ว เดือดร้อนเลยพี่น้องเบียดกันจังๆเลย นะครับ40กว่ากับ50เนี่ย ของเคยนี่เบอร์52อ๋อนี่เหรอโอ้ ว่าก็ผักบัวผมวันนี้ครับผักบัวเดี๋ยวยืมกลับบ้านดีวะพาไปแค่งานติดดิอย่าเว้ยหอโร่งเว้ยน่ารักจริงเว้ย โน่ฮันเลยเจ้าอยู่นะ นั่นเลยเจ้าทำจุ๊บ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 นั่นอยากแต่คอเว้ยผมไม่เชียร์อยากแต่คออยากแต่คอเว้ย เดี๋ยวให้เจ้าอยากสบายใจก่อน
50ครับ
โอ้50ตัวด้วยนะ อย่าเจ้าของคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย เดินทางมาบอกว่าเนี่ยพูดในฉับเรียเลย พี่น้องครับไม่เชียร์นะครับเนี่ย อย่าเว้ย
51
51นี่อ๋อนี่นะ51นี่นะ 51ก็ใช้ได้เว้ย
ไม่ได้38ไง
อ้ยา ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็คงจะทราบผลคะแนนนี่ผมดู คร่าวๆก่อนถ่ายมาแล้วนี่ แหมเว้ย มีหมายเลข50มาที่48ซึ่งผมถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ
เอาผมมาก่อน
48ครับ
เอา48อ๋อของน้องนี่เอง
ใช่
อ๋อตัวนี้ที่ฟ้ารางวัลอยู่บ่อยนะ
ใช่
หลัง ลงกี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้
เยอะแล้ว อย่าถ้วยน่าจะเกือบ <laughs> นะเยอะแล้วนะโอ้
สองตัว70ได้แล้วมั้ง
เหรอนะโอ้โหนี่นะครับของน้องชายผมเนี่ยตอนนี้เดินทางเลย
นี่ลูกไก่ติดเหมือนกันลูกไก่
อ๋อลูกไก่เหรออ๋อนี่ไอตัวสูงที่อยู่ข้างหน้าป่ะนะอยู่ตรงนั้นนะโอเคนะครับ นี่ของน้องชาย ของน้องสาวผมได้กี่ดอกครับ
42ค่ะ
อ๋อ42นะก็ยังดีนะนะครับน้องชายกับน้องสาวโอ้ฟ้ามาเลย นะครับนี่ทีมงานมาจากท่าแถวท่าฉางนะครับเนี่ย ให้เห็นกันนะครับแบบไม่เชียร์ ครับสำหรับสนามพ้อแดงนะครับ วันนี้วันพุธนะครับการแข่งขันแบบไม่เชียร์15 นาทีนะครับ ก็ที่หนึ่งเป็นของน้องชายนะครับเรียกว่าบังหมีนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยว่ามาที่ 48 ดอกนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับหมายเลข50ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าอย่างไรนะครับก็ฝากพี่น้องชาวไก่แจ้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้นะพี่น้องนะ <laughs> นะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Nut9911 ให้ผมด้วยนะครับแบบก็ไม่เชียร์ใต้ร้อยเหมือนกันพี่น้อง